เราก็ไม่ได้ประมาทหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ คำว่าศีลแปด สมาทานแล้วนี่ ถ้าว่าทานเป็นสมาทาน ถ้าไม่ว่าวันหนึ่งกับคืนหนึ่งมันก็เป็นนิจศีล เนี่ย แต่ก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายความคิดของพ่อแม่ครูอาจารย์นะ อันนี้ศีลแปดชั่วโมงหนึ่งศีลแปด10 นาที ศีลแปด5 นาที เรามานึกตึกตองดูแล้วมันจะไม่เป็นประเพณีอย่างนี้ต่อกันเหรอ เนี่ย โอ้ยก็ไปนอนกับเมียให้อิ่มซะก่อนเว้ยก็จะกลับมาถือศีลแปด เอา10 นาทีแล้วกลับไปนอนกับเมียก่อนแล้วก็กลับมาถือศีลแปดต่อ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้เหรอลูก แล้วมันจะไม่พังไปหมดเหรอลูกศาสนาเรา คำว่าศีลแปดไม่นิจศีลมันก็ขึ้นต้นไปแล้วนี่นานี่ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละมันก็ขึ้นต้นไปแล้วจะว่าเป็นศีลแปดนี่นะมันไม่มีที่จะแยกไปก็ศีลห้า ศีลห้านี่ก็ยังพอคุยกันได้อยู่นะลูกแต่ศีลแปดนี่ดิ มันไปเลยนั่น สมาทานศีลแปดไง สมาทานศีลแปดชั่วโมงหนึ่ง30 นาที10 นาทีก็มี ก็สมาทานศีลแปดแล้ว ลูกบุก็ฟังอยู่นะพ่อแม่ครูอาจารย์ก็พากันทำอยู่เราก็ไปยืนดูอยู่พิจารณาดูมันเป็นไปได้ยังไงมันไม่จะพังหมดเหรือศาสนาเรานี่ทำอย่างนั้น ก็ว่าเอาโลกเอาสงสารเขาหน่อยครับว่า เอา ถ้าว่าเอาโลกเอาสงสารเนี่ย คำว่าเอาโลกเอาสงสาร ช่วยโลกช่วยสงสารก็ต้องพูดให้เขาเข้าใจเรื่องธรรมะนี่ พูดให้เข้าใจเรื่องการรักษาศีลไม่ดีเลย ศีลแปดเป็นอย่างนี้ศีลห้าเป็นอย่างนี้ศีล10เป็น น่าจะให้บอกให้เขาเข้าใจมันพระหลานิสงส์อย่างนี้อย่างนี้มันไม่ได้หรอกมันจะเป็นอย่างนี้นะเพราะมันอุโบสถศีลอุโบสถศีลวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เนี่ย ถ้าทำได้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี่พลานิสงส์มากมายถ้าพูดทรัพย์สมบัติเท่ากับ16แคว้นในอินเดียสมัยก่อน แคว้นอะไรบ้างก็ไปศึกษาดูเอานะลูกนะ นั่นแหละ ทรัพย์สมบัติรวมทั้งหมดนะทั้งอยู่ใน16แคว้นทั้งทรัพย์สมบัติที่ว่านับทรัพย์สมบัติที่เป็นมนุษย์ด้วยเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยเป็นอะไรทุกอย่างแหละที่เป็นทรัพย์สมบัติที่เป็นเงินเป็นทองแก้วแหวนทุกอย่างละนับรวมกันนั่นแหละ เพียงพลานิสงส์ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งแห่งศีลแปด มีการตั้งใจ นั่น ดูแลตัวเองเป็นปกติและลึกถึงศีลตลอดมีความเชื่อเลื่อมใสมีความศรัทธาแบบฝังลึกเหมือนหลวงปู่พูดให้ฟัง ขนาดนั้นนะลูกนะถ้าจะพูดถึง พลานิสงส์นั้นเพียงวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะ นับทรัพย์สมบัติได้16แคว้นในประเทศอินเดียสมัยก่อนนั้นเดี๋ยวนี้ก็16แคว้นก็แยกไปหมดแล้วละ ก็แยกไปประเทศโน้นบ้างประเทศนี้บ้างก็แยกไปอยู่นั่นนะแต่สมัยก่อนนี่อยู่นั่นแหละรวมกันนั่นแหละนี่คือทรัพย์สมบัติเพียงวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง แล้วก็จะบอกว่า อะไรล่ะจะบอกว่ารักษาอุโบสถศีลเพียง30 นาที <laughs> เขาก็มี ในพระสูตร แกกำลังสมาทานศีลนั่นน่ะที่ว่าที่พ่อเคยเทศให้ฟังนั่นน่ะแกไม่ได้ใช้พุทธศาสนาหรอกแต่แกก็ใส่บาตรอยู่นั่นแกกำลังป่วยนั่นพระก็เลยขึ้นไปนั่นว่าเป็นยังไงอุบาสกพอทนได้ไหมทนได้ยากครับ เอาระลึกถึงพุทธเจ้าระลึกถึงยังไงระลึกถึงไม่เป็นอาสมาทานศีลหน่อยสมาทานศีลไม่เป็นขอรับจะพาว่านะนั่น ก็เพียงยังไม่ได้ขึ้นต้นที่ไหนก็เพียงแต่ไอ้อรหังสัมมานี่แกก็เลยตายนั่นน่ะ แกตายแล้วแกได้พระหลานิสงส์ทั้งหมดในการถือศีลนั่นน่ะเห็นไหมล่ะ มันก็มีในนั้นก็เลยพากันมายึดตรงนั้นเหรอ นั่นก็รักษาศีลแปดได้ครึ่งวันแกก็เลยเป็นลมตายนั่นอยู่ในพระสูตรนั่นนะถ้าจะพูดถึงนะในกราบขอขมาท่านมหาด้วยนะเพราะผมเรียนน้อยหน่อยนั่น รักษาศีลแปด ได้ครึ่งวันแกก็เลยตาย แต่พลานิสงส์วันหนึ่งก็คืนหนึ่งเต็มเลยแกไปอยู่บนดาวบนดึงโน่นนะหรือจะเอาอย่างนั้นเหรอ เอาอย่างนั้นมันก็คือเขาก็เจตนาวันหนึ่งก็คืนหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะไม่ใช่ว่าก็เจตนาเพียง10 นาที20 นาทีนี่นา เนี่ยถ้าจะพูดถึงนามันเป็นอย่างนั้น นี่เราอาจจะ จริงหน่อยนะ นี่ก็ฟังแล้วให้มันสะกิดใจของพวกเราชาวพุทธทั่วโลกด้วย ให้มันสะดุดหน่อยดิไม่ใช่ว่าจะเลยตามเลยเถิดไปตามกันอยู่งี้มันก็อยู่งี้ จะเอาใจญาติโยมเขาก็ไม่ทราบแล้วก็พูดให้เขารู้เรื่องของธรรมะที่ อันนั้นเขาก็เจตนาอยู่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งไม่ใช่เหรอในสมัยพุทธกาลนั่นน่ะ นี่พอรักษาศีลได้ครึ่งวันแกก็เลยตายนั่นน่ะ ที่ใครไปถามเนี่ยโมคคัลลาหรือใครขึ้นไปถามนั่น ว่าทำไมโอ้ทำไมยังปราสาทใหญ่แท้ทำไมแสงสว่างทำไมกลิ่นหอมขนาดนี้ว่าโอ้ยอย่าพูดเลยขอรับนี่ผมไม่อยากจะพูดหรอกผมอายว่างี้นะนี่โอ้ยไม่ต้องอายหรอกพูดให้ฟังหน่อยตอนนี้แหละนี่เราศึกษาดูนานแล้วนะ นี่นะรักษาศีลไม่ ษาศีลแปดไม่ได้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเลยได้ครึ่งวันตายเสียก่อนนี่เลยมารับบุญกุศลล้วนก็เลยอายว่างี้นะเนี่ยมันก็มีในนั่นนะในพระในลูกหลานฟังเอ้าพูดถึงอะไรแล้วนี่ พูดถึงแม่สุนทรอาสาราช พูดถึงแม่โสภีสีแก้วทุ้มก็เลยไปใหญ่นู่นเนี่ยเพราะวันนี้ลูกเป็นวันเกิดเขาก็จะมารักษาศีลแต่จะเล็กดูแลแม่ด้วยลูกนั่นน่ะ ไปดูด้วยอำนาจศีลนั่นน่ะ แม่เขาบอกเขาด้วย สิ่งไหนที่ ไม่สมควรฉันก็จะไปฉันล่ะอย่างช่วงเลยเที่ยงไปนั่น พวกหนึ่งพวกโอวัลติน พวกนมสดเนาะ พวกนมเปรี้ยวนมอะไรอย่าไปฉันนะลูกอย่าไปกินนะ เลยเที่ยงไปแล้วนั่น ก็ก่อนเที่ยงก็ซัดให้มันเต็มพุงไว้ก่อนนะ ให้มันเอื้อมเอื้อเอื้อออกมาถ้ามันเลือกมาก็ไม่ผิดนะลูกนะ เหมือนเรานี่ฉันเนี่ยช่วงบ่ายแล้วมันเลือออกมาไม่ผิดแต่ว่า ถ้ามันติดอยู่ในฟันมันผิดนะลูกนะ พยายามแคะพยายามแปรงฟันพยายามล้างปากให้ดี และพยายามล้างกลิ่นให้ดีให้กลิ่นมันหายไม่งั้นถ้ามีกลิ่นลงไปในช่วงเลยเที่ยงไปก็ผิดอีกนี่ความละเอียดของพระวินัยนี่ เห็นทำไมหลวงปู่จึงแคะฟันแคะอะไรนั่นแหละให้มันออกหมด มันจะร่วงลงไปมันจะกลืนลงไปน้ำลายในช่วงบ่ายออกมามันเป็นอาบัตินะมันเป็นบาป ต้องเคร่งขนาดนั้นนะ เคร่งกับตัวเองนั่นแหละไม่ได้ไปเคร่งกับคนอื่นหรอกอันนี้พ่อพูดถึงเคร่งกับตัวเองนะลูกนะ เคร่งเพื่อต้องการบุญต้องการกุศลขอให้ลูกเข้าใจด้วยทั้งพระทั้งพวกเราด้วยที่รักษาศีลแปด นั่นแหละเคร่งเพื่อตัวเองนะลูกนะไม่ได้เคร่งให้คนอื่นเข้ามาศรัทธาหรอกเคร่งด้วยความศรัทธาพระพุทธเจ้านี่แหละเคร่ง ให้กับตัวเองนั่นแหละเราตลอดนี่เรานี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจนถึงปัจจุบันจนถึงวันเราตายนู่นแหละนี่ขนาด ผ่อนเพื่อลูกเพื่อสงสารนั่นนี่ผ่อนเพื่อโลก เราก็ไม่ได้ประมาทหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ